สวัสดีค่ะ พบกับช่องอ้อน ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะอ้อนก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำรูปติดบัตรนะคะ ไม่ว่าจะไปสมัครเรียนสมัครงานนะคะ เอาเทคนิคมาแชร์เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ใครๆก็ทำได้นะคะ พร้อมกันแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเปิดโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเลยค่ะ Adobe Photoshop นะคะ ของอ้อนจะเป็น Adobe Photoshop 2021 นะคะ ใครที่อยากให้อ้อนทำคอนเทนต์ไหนนะคะ ก็เม้นข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตรงนี้ค่ะ ไฟล์ค่ะ แล้วก็ Open ค่ะ ไปหารูปที่เราต้องการใช้ในงานในการทำเลยค่ะ ของก็จะใช้รูปนี้นะคะ ส่วนรูปนะคะ ให้เราถ่ายตรงที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะ ถ้าใครที่เป็นรูปพื้นหลังแบบนี้ได้ยิ่งดีนะคะ ส่วนใครที่เป็นพื้นดอกไม้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ เปิดโฟลเดอร์มาอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ ไปที่เครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ Quick Selection Tool นะคะ เสร็จแล้วก็มา mark ค่ะ นำมา mark มาลากเอาเลยนะคะ เสร็จแล้วกด Alternate ค่ะ ลบส่วนที่เป็นส่วนเกินออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่ปุ่มตรงนี้ค่ะ Add a Mask ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปที่เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Add a Mask นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะได้เป็นรูปตารางแบบนี้มานะคะ ตารางหมากฮอตมานะคะ แล้วให้ไปต่อที่ตัวนี้เลยค่ะ Create a new layer ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ layer 1มานะคะ เสร็จแล้ว Paint Bucket Tool นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลือกสีนะคะของอ้อนก็จะใช้สีฟ้าๆอ่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วกดโอเคค่ะ นั้นนะคะ กดเทสีลงไปเลยค่ะนะคะ layer 1ค่ะ คลิกลากนะคะ ให้ layer 1มาอยู่ข้างล่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่เครื่องมือตัวนี้ค่ะ Zoom to นะคะ เครื่องมือตัวนี้ Zoom in นะคะ เพื่อที่จะขยายให้รูปภาพใหญ่ขึ้นนะคะ เราจะได้ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะว่ารูปของเรานะคะ มีจุดบกพร่องตรงไหนไหมนะคะ ส่วน Zoom out นะคะ จะทำให้รูปมีขนาดเล็กลงหรือเท่าเดิมนะคะ เราไปใช้ที่ Zoom out กันก่อนค่ะ กดค้อนจะกดซูมไปก่อนนะคะ ซูมเพื่อจะขยายนะคะ ขยายหาจุดบกพร่องของเรานะคะ ก็คือตรงค้อนจะเป็นจุดนี้นะคะ แล้วไปที่เครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ Brush Tool นะคะ ทำการนะคะ เลือก layer ให้เป็น layer 1ค่ะ แล้วลบเลยค่ะ รอยที่เป็นรอยหยักนะคะ ทำการลบออกนะคะ ตรงนี้สามารถปรับแต่งได้นะคะ ทำให้ภาพเราดูสวยดูเนียนขึ้นนะคะ ทำการลบออกเลยนะคะ เพราะมันก็จะมีเยอะอยู่นะคะนี่ก็ค่อยๆปรับนะคะ ถ้าเราทำผิดนะคะ ให้กด Ctrl Alt Z ได้นะคะ แล้วลบใหม่ค่ะ ขยายรูปให้เล็กลงค่ะ แค่นี้นะคะก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้ตัวที่เป็นรูปมือนะคะ คลิก layer 1ค่ะ ให้เป็นสีเทาๆแบบนี้นะคะ แล้วกด Shift ค้างไว้ค่ะ กดอีก layer 2ค่ะ เลือกเอาทั้ง2 layer นะคะ เสร็จแล้วให้กด Ctrl J ค่ะ นี้นะคะ เพื่อทำการ Copy Layer นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Ctrl E ค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการรวม layer เข้าหากันนะคะ layer ก่อนหน้านี้เราก็สามารถปรับแก้ไขได้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ New ค่ะ ก็จะได้แบบนี้มานะคะ ไปกำหนดพิกเซลค่ะ ให้เป็นเซนติเมตรค่ะ กว้างนะคะ ให้ใช้ 3 ค่ะ ความสูงนะคะกำหนดเป็น 4 ค่ะ พิกเซลตรงนี้นะคะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 300 ค่ะ แล้วกด Create ค่ะ จะได้แบบนี้มานะคะ หน้าเปล่าๆแบบนี้มาเลยค่ะ แล้วกลับไปที่หน้าแรกของเราค่ะ อยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายไปเลยค่ะ ไปที่ layer ที่เรารวม layer ไว้แล้วนะคะ ก็คือ layer 0 Copy นะคะ ลากไปเลยค่ะ ลากแบบนี้นะคะ ลากไปที่หน้าที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะ แล้วปล่อยมือเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้มานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกเปลี่ยนเครื่องมือนะคะ Move to ตัวนี้นะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกรอบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กด Ctrl 0 ค่ะ Ctrl 0 แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปรับแต่งรูปได้ค่ะ ว่าต้องการรูปอยู่ที่ขนาดไหนนะคะ ก็จะขึ้นขีดให้ดูนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็คือตรงกลางแล้วนะคะ ก็คือสามารถปรับแต่งได้นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ทำการรวม layer นะคะ ซึ่งด้านบนนะคะ ก็จะขึ้นสีเทาๆไว้ให้แล้วนะคะ กด Shift ค่ะ เลือกด้านล่างด้วยค่ะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ Ctrl E ค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นการรวม layer ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการทำรูปภาพนะคะ เพื่อที่จะใช้ติดบัตรจริงๆแล้วนะคะ สามารถนำไปปริ้นได้นะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็ New เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะ พิกเซลตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นนิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ความกว้างนะคะ ให้ใช้เป็น 4:6 ค่ะ ตรงนี้นะคะกำหนดอยู่ที่ 300 เหมือนเดิมค่ะ กด Create ค่ะ จะได้แบบนี้มานะคะ แล้วกลับไปที่หน้าที่ 2 ของเราค่ะ ก็คือหน้านี้นะคะ ลากไฟล์ค่ะ ที่เรารวม layer ไว้เลยค่ะ ลาก layer แบบนี้เลยค่ะ ไปที่หน้าที่ 3 ค่ะ ปล่อยมือเลยค่ะ ทำการปรับแต่งนะคะ ให้รูปของเราออกมาสวยงามนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Alternate ค่ะ เพื่อที่ทำการ Copy ภาพออกมานะคะ วางไปเลยนะคะ ก็จะขีดเส้นแดงๆนะคะ บอกเราว่าเราวางถูกตำแหน่งไหม ตำแหน่งตรงกันหรือเปล่านะคะ ก็สังเกตได้เลยนะคะ วางไปเลยค่ะ วางให้เต็มช่องนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถมีภาพติดบัตรไม่ว่าจะไปสมัครเรียนหรือสมัครงานนะคะ อ้อนก็นำเทคนิคง่ายๆมาบอกนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ไปที่ไฟล์ค่ะ ไปที่ Save As นะคะ แล้วไปที่ Save on your computer ค่ะ ไปที่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อฟอนต์ เปลี่ยนชื่อ ไฟล์ได้นะคะ ของก็จะเป็น ทำรูป ติดบัตร มันมีไฟล์เดิมนะคะ อ้อนก็เขียน 1 เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ทับไฟล์เดิมของเรานะคะ แล้วกดเซฟค่ะ กดโอเคเลยค่ะ ไฟล์ที่เราเซฟครั้งแรกนะคะ เราสามารถนำมาปรับแก้ไขได้นะคะ ส่วน อ้อนจะพาไปเซฟไฟล์ที่มันเป็นรูปภาพเลยนะคะ เวลาเราจะไปปริ้นงานก็จะสะดวกนะคะ ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ไฟล์ค่ะ ไปที่ Save As เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Save on your computer เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ Save as Type นะคะ เปลี่ยนนามสกุลนะคะ ให้เป็น JPEG หรือว่า JPG ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้ว กด Save ค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนขนาดนะคะ กดโอเคไปเลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้รูปไปติดบัตรแล้วค่ะ ไปเช็คไฟล์กันหน่อยนะคะ ของอ้อนก็จะอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ ไดดีนะคะอ้อนเก็บไว้ในไดดีนะคะ นี่นะคะที่เราเพิ่งบันทึกไปนะคะ ไฟล์แรกที่อ้อนบอกว่าเราสามารถปรับแก้ไขได้นะคะ ลองเปิดได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะมาสู่ไฟล์ที่1นะคะ ที่เราสามารถปรับแก้ไขแบบนี้ได้นะคะ ส่วนอีกโฟลเดอร์หนึ่งที่อ้อนให้เซฟเป็นรูปภาพนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้เลยค่ะปริ้นได้เลยค่ะ สามารถไปอัดนะคะนำไปอัดแล้วก็ปริ้นนะคะ แล้วก็มาตัดนะคะ ตัดเป็นแยกชิ้นนะคะนำไปสมัครเรียนสมัครงานง่ายๆ แค่นี้เราก็ประหยัดตังค์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อนได้ทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ